Action
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าวแนะนำชื่อนิดนึง
ชื่อเชษครับ
แรงภาษาบ้านได้
เอ้ย มาจากกาฬสินธุ์ครับผม
มาจากกาฬสินธุ์
ครับผม
เออนะครับ วันนี้มาโชมาโชว์ท่าอะไร
มาโชว์ท่าถอยเจ็ดเกียร์ครับ
ท่าถอยเจ็ดเกียร์ครับพี่น้องครับ
ครับผม
รถนี่รถป้ายแดงเหรอ
ครับป้ายแดงครับ
ใช่ดีไหม
ใช้ดีมากครับ
ดีมากนะ
ควบคุมแม่นยำเลยทีเดียว
แม่นยำ
แม่นยำครับ V Control ครับรุ่นนี้
อ๋อรุ่น V Control นะครับ
อืม
ทุกอย่างดีหมดยกเว้นระบบไฟใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับใช่
ระบบไฟดีเปล่า
ระบบไฟไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เพราะอะไรเสียทุกเดือน
ไฟไม่ค่อยสว่าง
เออไม่ใช่ไฟไฟส่องไม่เท่าไหร่ไฟแนนซ์ตาม
ไฟแนนซ์ <laughs>
อ้าวเดี๋ยวโชว์ดูลีลากันนะครับ ไฟเจ็ดเกียร์นะครับบายเชษเชษกาฬสินธุ์นี่ไม่เชษ
ครับผมกาฬสินธุ์ครับ
ทำผิดให้กูต่อทำโทษไหม
ลงโทษครับวิดพื้นครับ
เออยึดพื้นมันจะบอกว่าจะยึดพื้น
วิดพื้นร้อยรอบนะ ถ้าชน ไปเลยค่ะ
ก็ก็มีจดหมายนะครับมาจาก แฟนเพจของครูเต่านะครับเดี๋ยวนี้เขาใช้อีเมลแล้วยังจะมีจดหมายตามมาครูเต่าก็ไม่เข้าใจ
ส่งแฟกซ์มาด้วยไหมคะ
อันนี้เขาส่งแฟกซ์มาครับนะเขียนจดหมายแล้วส่งแฟกซ์มาเขากลัวว่าลายมือชื่อไม่ใช่ของจริง อ้าวไปดูท่าเจ็ดเกียร์ก่อนครับเดี๋ยวครูเต่าจะอ่านจดหมายให้ฟัง เห็นรถใหม่ไม่ได้นะครับก็จะถ่ายนะครับไว้ศึกษา คงไม่ต้องบรรยายแล้วนะครับเพราะมัน ไม่รู้จะบรรยายยังไงนะครับถ้าคนเข้าใจก็ไม่ได้ยากนะ ตอนตอนนี้ไม่มีบรรยายครับจะมีแต่จะแดกอย่างเดียว มีแต่จะทำโทษนักเรียนอย่างเดียวเพราะลูกเรียนเขาบอกท้าครูเต่าบอกทำไม่ได้ยึดพื้น ผู้ชายก็ชอบยึดพื้นสุภาพสตรีจะให้ฟ้อนเล็บฟ้อนลำนะครับ งวดต่อไปก็จะอาจจะเป็นห้าหกสองนะ ถ้าเปลี่ยนป้ายดำเมื่อไหร่บอกครูเต่านะ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามนะครับ อ้าวลงมาตรวจดูความเรียบร้อยหน่อยเร็ว ได้ไหม
ได้ครับได้
ใช้ ใช้ไปทั้งหมดกี่เกียร์แล้ว
เอ่อ สองเกียร์ครับ
สองสองเกียร์ที่ไหนขี้หมาสามเกียร์แล้ว
เกียร์
เอาเลขสี่เกียร์ออกให้ได้ ผู้ชายต้องฝึกมันโหดๆครับเดี๋ยวมันไปมั่วบนท้องถนนนะ ครูเต่าไม่ได้มั่วซั่วในการทำโทษนะส่วนมากนักเรียนเนี่ยจะเป็นคนแบบถ้าผมทำไม่ได้ผมให้ครูเต่าทำโทษเขาว่างั้น ถ้าสะกิดเสาเมื่อไหร่ละงานเข้านะเชษ อ๋อนะครับเรียบร้อย นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับหนึ่งหนึ่งคันนะครับทะเบียนหนึ่งมมหนึ่งห้าหกสอง อ้าวลงมา เอามา อยู่ตรงนั้นแหละ ศรีจันทาเชิญ
ถือกล้องเหรอคะ
ไม่ใช่ถ่ายกับน้องชายเองหน่อย
หนูยังไม่ได้หวีผมเลย
ไม่ต้องหวีหรอกเอาพูดเป็นอะไรกัน
เป็น
เป็นเป็นแฟนกันครับ
แน่ใจบ่
ครับผม
เฮ้ยแล้วคนคนในเฟซไม่ใช่คนนี้เนี่ย
นี่
หืม
<laughs>
ไม่ใช่
ไม่ใช่คนนี้เนาะ
ครับผม
คนนั้นผมยาวได้เชษกูเต่าเห็นเอง
ญาติกัน
เน่า
ยากกันนะ อ่ะ มีอะไรจะคุยไหม
เรียนกับครูเต่า
พูดเป็นภาษากาฬสินธุ์ที่ล่ะห่วย
นี่มาเรียนกับครูเต่า
เออ
นึกว่าการขับรถเป็นเรื่องที่ง่าย
เออเอาไป
ครับ
พูดไป
ครับง่าย
อย่าตกไทยอีกแล้วพูดเป็น
จากที่ เอ่อ จากที่เคยคิดว่า
เออ
การขับรถนี่เป็นเรื่องยากพอเรียนกับครูเต่านี่รู้สึกว่าการขับรถเนี่ยง่ายมีวิธีการสอนที่
เออ เออ
เฮารู้เฮารู้จักแล้วก็หัดขับได้ง่ายขึ้น
เออ
ครับ
เอาฝากบอกชาวกาฬสินธุ์อยู่ในกรุงเทพหน่อย
ครับเอ่อฝากถึงพี่น้องบ้านเฮาเลยครับอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์หรือว่าภาคอีสานทั่วไป คันคิดบ่ออกหรือว่า คิดบ่ถูกว่าสิไปเรียนอยู่ไสครับ ให้มาเรียนกับครูเต่า เบอร์โทรเดี๋ยวสิขึ้นอยู่หน้าจอครับ
บอกไปเลยศูนย์แปดห้าหกห้าหกแปดเก้าศูนย์ศูนย์
ได้ครับตามนั้นเลยครับโทรมาติดต่อได้เลยครับ
แล้วเนี่ย
คะ
บ้านอยู่ไหน
เรียนจบไปแล้วค่ะ
จบไปแล้วได้รถป้ายแดงไว้ด้วยนะครับไม่ธรรมดานะโอ้สุดยอดลูกศิษย์ครูต่อนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับทั้งสองคน
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ